ไปนะครับนี่นะครับดูนะครับ นี่เป็นไง เขียวปีดเลยทีนี้ ไงครับ นี่ ดูหน้าตา นี่ เขียวหยกเลย ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะ ที่มีใจรักในการตกปลาทุกๆคนครับ ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แม็กไทยแลนด์ฟิชชิ่ง ออนทัวร์ ครับ ครับวันนี้ไม่ได้ออกไปตกปลาครับพอดี อยู่หลังบ้านอยู่บ้านนะครับพอดีมันหมูที่ใช้เกี่ยวตัวเบ็ดหมดนะครับ ก็เลยจะมาทำคลิป มาฝากท่านผู้ชมครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่เคยทำใช้นะครับ ก็ วันนี้ก็ได้ถือโอกาสเลยแล้วกันนะครับเป็นตัวเกี่ยว ตัวเบ็ดนะครับเป็นมันหมูที่ผมใช้อยู่เป็นประจำนะครับ ว่าทำอย่างไรกันบ้างนะครับ ครับบางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะที่คนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ไม่ยากครับส่วนนี้นะครับเราก็ ไปหาซื้อมันหมูมานะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำเลย ครับมันหมูนะครับมันหมูเลย แต่ที่สำคัญเลยนะครับเคล็ดลับเลยสูตรของผมนะครับผมจะเลือกเอาส่วนที่นิ่มๆนะครับ จะไม่เลือกเอาส่วนที่แข็งที่มันติดหนังนะครับถ้าติดหนังแข็งๆมันจะไม่ดีนะครับดูสังเกตตรงนี้มันจะนิ่มนะครับ แต่เป็นส่วนไหนผมก็ไม่รู้นะผมซื้อมาในไทยฟู้ดนะครับ ชิ้นนี้แค่6 บาทเองนะครับชิ้นนี้แค่6 บาทใช้จนลืมเลยนะครับตัวนี้ใช้จนลืมเลยนะครับ นี่เคล็ดลับเลยนะครับคือมันหมู ต้องนิ่มนะครับต้องนิ่มไม่ใช่ที่ส่วนที่มันติดหนังที่เป็นแข็งๆที่เราเอาส่วนมากจะเอาไปใส่หมูกระทะเนาะที่ไปย่างหมูกระทะตัวนั้นมันจะแข็งครับ ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับถ้าไม่มีนะครับแต่ถ้ามีส่วนที่มันนิ่มๆก็เลือกเอาส่วนที่มันนิ่มๆจะดีกว่านะครับ ก็ คือส่วนผสม วัตถุดิบที่ใช้ก็คือมันหมูนะครับส่วนต่อมานะครับก็ เป็นหัวเชื้อสูตรที่ของผมทำไว้นะครับที่ทำไว้ ตกปลาสวายตกปลาบึกนะครับหัวเชื้อตัวนี้นะครับแล้วก็ เอาไว้ทำหัวเชื้อตกปลาจีนนะครับตัวนี้ก็คือ ใช้อันเดียวกันเลยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมไม่มีตัวนี้ก็ ใช้ พวกน้ำเฮบูบอยได้นะครับเฮบูบอยใช้ได้หมดเลย เฮบูบอยเขียวเฮบูบอยแดงนะครับใส่ก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้ผมคือปรุงแล้วมันมีทั้งน้ำตาลมีทั้งผงชูรสนะครับมี หัวเชื้อหลายๆตัวนะครับผมก็ใช้ตัวนี้แทนนะครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้จะเป็นเพิ่มสีสันขึ้นมาหน่อยครับ ตัวนี้จะเพิ่มมาเป็นสีผสมอาหารนะเป็นสีเขียว ครับเป็นสีเขียวหรือใส่สีอะไรก็ได้แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับคือใส่ให้มัน มีสีสันขึ้นมาหน่อยนะครับเพื่อดึงดูดเนาะ ครับก็ปลาที่กินหลักๆเลยนะครับที่ชอบกินดีๆคือพวกประมาณสายขาวนะครับ ปลาตะเพียนนะครับปลาตะเพียนปลากระมังเนี่ย คือชอบมากนะครับแต่ก็กินทุกปลาแหละนะครับกินทุกปลานะครับ สายขาวนี่พวกปลานิลตะเพียน นวลจันทร์ยี่สกเนี่ยจะชอบมากนะครับชอบมากเลยมันหมูนะครับ แต่ มันก็กินทุกๆปลาแหละครับปลานิลปลายี่สก ปลาสวายก็กินนะครับถ้าตกเขื่อนหมายไหนที่มันมีนะครับ แต่มันก็จะมีข้อดีและข้อเสียแตกต่างกัน จาก เม็ดโฟมนะครับมันจะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับ ตัวมันหมูเนี่ยมันจะชอบหมายโล่งๆหมายเตียนๆนะครับ หน้าหมายเราท้องน้ำที่เตียนๆนะครับไม่มีป่าหญ้า นะครับแบบคล้ายๆว่าเป็นหมายคลองที่น้ำท่วมนานๆคือมาตัวมันหมูเนี่ยมันจะไม่ลอยเดี๋ยวขออธิบายก่อนตัวมันหมูเนี่ยมันจะไม่ลอยเหมือนเม็ดโฟมนะครับเวลาเม็ดโฟมเราตีลงไปนะครับเวลาเราเกี่ยวตัวเบ็ดเม็ดโฟมมันจะลอยขึ้นแบบนี้นะครับ สมมติว่าตัวนี้เป็นก้อนลำนะครับเม็ดโฟมมันจะลอย ขึ้นมาพาตัวเบ็ดลอยขึ้นมาแบบนี้นะครับ เม็ดโฟมเนี่ยจะเหมาะแบบคล้ายๆว่า หน้าหมายเรามันเป็นป่าหญ้า คล้ายๆว่าตกตามเขื่อนแล้วน้ำมันขึ้นท่วมป่าหญ้าขึ้นมาใหม่นะครับ ก็เม็ดโฟมจะใช้ได้ดีนะครับแต่ถ้าตัวมันหมูน่ะมันจะวางอยู่หน้าดินมันจะวางอยู่หน้าดินเลยมันจะไม่ลอยเหมือนเม็ดโฟมนะครับถ้าเป็นหมายแบบที่มีป่าหญ้าที่น้ำท่วมขึ้นใหม่อ่ะ มันจะไม่ดีนะครับ มันจะไม่ดีตัวมันหมูนะครับปลาจะหาตัวเบ็ดเราเจอยากนะครับถ้ามันขึ้น หญ้าขึ้นสูงๆน่ะตัวเบ็ดเราจะวางอยู่หน้าพื้นเลยแต่ถ้าเป็นเม็ดโฟมมันจะตั้งแบบนี้นะครับแต่ข้อดีของมันหมูก็คือ หมายเตียนๆนะครับหมายเตียนๆเป็นพวกแม่น้ำพวกเป็นบ่ออย่างเงี้ยนะครับเป็นบ่อทรายอย่างเงี้ยเป็นเขื่อนที่แบบ หมายลึกๆนะครับ แต่หมายปลาหญ้าถ้าปลามันคุ้ยจริงๆก็เจอนะครับคุ้ยจริงๆก็เจอนะครับ ข้อดีของตัวมันหมูก็คือ มันไม่หลุดนะครับเวลาเราตีไปมันจะไม่หลุด เหมือนเม็ดโฟมนะครับเม็ดโฟมเนี่ยมีโอกาสแตกออกจากตัวเบ็ดก็มีนะครับเวลามันกระแทกน้ำ ถ้าเม็ดโฟมหลุดออกจากตัวเบ็ดนั่นก็คือความหมายนั้นเราจะไม่ได้ปลาเลยครับหมายที่ตีลงไปนะครับ เพราะ ตัวเบ็ดเปล่าๆเนี่ยโอกาสปลาที่จะดูดเข้าปากปลานี่คือไม่มีเลยครับ ตัวเบ็ดก็จะวางอยู่พื้นนะครับเพราะว่าไม่มีเม็ดโฟมพาลอยขึ้นมานะครับแต่ตัวมันหมูเนี่ย มันจะเหนียว ติดเม็ดโฟมไม่มีหลุดนะครับไม่มีหลุด แล้วเวลาตีลงไปก็คือผมจะไม่เหน็บใส่ก้อนลำ เหมือนตัวเม็ดโฟมนะครับเพราะว่าเม็ดโฟมเราต้องเหน็บเข้าไปเพื่อกันแตกใช่ไหม แต่ไอตัวมันหมูเนี่ยเราจะปล่อยไปเลยนะครับเวลาตีลงไป เวลาปลาเข้าเหยื่อนะครับปลาก็จะมีโอกาสเจอตาเบ็ดเราเร็ว กว่า เม็ดโฟมนะครับสมมติว่าเม็ดโฟมเราตีลงไปเนี่ยเม็ดโฟม ยังฝังอยู่ในก้อนเหยื่อแต่ปลามาเข้าเหยื่อเนี่ยกว่าเม็ดโฟมจะหลุดขึ้นมา มันก็ใช้เวลานานนะครับเผลอๆปลาออกไปก่อนปลาชุดที่เข้ามานะมันจะออกไปก่อน แต่ตัวมันหมูเนี่ยผมจะไม่เหน็บผมจะห้อยตัวท้ายไปเลย เวลาปลาเข้ามาเจอ มันก็มีโอกาสเจอตาเบ็ดเลยดูติดเลยนะครับนี่ครับมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับแต่ส่วนมาก มันจะใช้ได้ดีนะครับส่วนมากแล้วก็ผมก็ไม่ค่อยได้ตกหรอกแบบไม้เขื่อนที่น้ำขึ้นใหม่ๆอย่างนี้นะครับก็ให้เลือกเอาไปใช้ตามความเหมาะสมของหน้างานนะครับแต่มันก็ใช้ได้ทุกหมายแหละนะครับ หมายที่มีปลาหญ้าบางทีมันก็โดนเหมือนกันถ้าปลามันคุยจริงๆยังไงก็เจอนะครับแต่มันก็ มีเปอร์เซ็นต์ติดอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยเราได้มันหมูมานะครับเราก็ต้องไปล้างน้ำก่อนนะครับล้างน้ำก่อนล้างน้ำให้สะอาดเพื่อ ไม่มีคาวเลือดอยู่นะครับเดี๋ยวมันจะเป็นตัวดึงดูดของพวกปลาชะโดพวกปลาล่าเหยื่อนะครับเราต้องไปล้างพวกนี้ออกก่อนนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลย ครับมาครับพอเราได้มันหมูมานะครับเราก็จะนำมาล้างนะครับ นำมาล้างให้สะอาดนะครับเนี่ยมันจะมี พวกเศษเลือดแบบนี้อยู่นะครับ เราก็ล้างออกไปนะครับ สังเกต มันจะเป็นนิ่มๆนะครับ ตรงนี้น่าจะอยู่ตรงไส้เขาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ มันจะนิ่มเลยนะครับดู มันจะไม่แข็งนะครับเวลาดูดเนี่ยมันจะ ปลาจะไม่ระแวงนะครับถ้ามันไม่แข็ง ที่ผมไม่เลือกที่มันนิ่มๆคือมันจะไม่ระแวงครับ แล้วก็ล้าง ความคาวออกไป นี่ใช้ได้ จนลืมเลยนะครับ ใช้ได้นาน โอเคล้างบัวนี้ พอเราล้างได้ที่แล้วเราก็ หากระดาษเช็ดชู่มานะครับกระดาษเช็ดชู่มาซับน้ำบ่อ หรือว่าจะผึ่งให้แห้งก็ได้นะผึ่งให้น้ำมันแห้งก่อน ซับถ้าเรารีบก็ ถ้าเรารีบเราก็ กระดาษเช็ดชู่นะครับมาซับ หรือไม่ก็ผึ่งให้แห้งสัก ครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงนะครับผึ่งไว้ ให้น้ำมันออกนะครับให้น้ำมันออก ผมก็จะซับ กระดาษเช็ดชู่ซับ นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนหั่นเลยแล้วกันเดี๋ยวผมจะไปผึ่งไว้ให้มันหมาดนิดนึงนะครับผึ่งไว้สัก30นาทีนะครับหรือ1ชั่วโมง ก็ดูความเหมาะสมอีกทีนะครับ นี่นะครับ มันจะนิ่มๆเลยนะครับ ครับ มาครับเริ่มขั้นตอนต่อนะครับหลังจากเราผึ่งหรือว่าเราซับน้ำ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาหั่นทีนี้หั่นชิ้นนะครับ แล้วก็ หั่นเป็นชิ้นพอประมาณนะครับพอเกี่ยวตัวเบ็ดได้นะครับ ส่วนมากผมจะชอบหั่นชิ้นใหญ่ประมาณเอาไว้เกี่ยวสักเบอร์ 7เบอร์8เบอร์10นะครับเราพาไปตกปลาเล็กแล้วค่อยไปตัดหน้างานอีกทีนะครับ แล้วค่อยไปตัดหน้างานอีกที เวลาเราไปตกปลาเล็กนะครับ นี่ครับเราก็จะแบ่งส่วนออกก่อน พอมันเป็นอย่างนี้เราก็จะ หั่นเป็นเส้น หั่นเป็นเส้นแบบนี้นะครับ เวลาปลาดูดมันจะไม่ระแวงเลยครับถ้าเป็นมันหมูแบบ นิ่มๆแบบนี้นะครับ มันจะเป็น นิ่มเหมือนเยลลี่เลยนะครับ เพราะนั้นเราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆครับ ชิ้นก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นี่ เป็นชิ้นแบบนี้นะครับชิ้นเล็กๆ พอเราถ้าไปตกปลาเล็ก ไปเกี่ยวเบอร์ 0.8 นี้เราก็ไปหั่นหน้างานอีกทีครับ แต่ถ้าเราหั่นเล็กแล้ว ถ้าเราไปตกปลาใหญ่ตกปลา เราใช้ตัวเบ็ดเบอร์ 10 เบอร์อะไรแบบเนี้ย มันก็จะเกี่ยวยากละทีนี้ถ้ามันเป็นชิ้นเล็กนะครับเราก็จะหั่นเป็นชิ้นใหญ่ไปก่อนนะครับไปถึงหน้างาน แล้วแต่หมายแล้วแต่เราออกนะครับแล้วก็ ถ้าเราไปตกปลาเล็กเราก็หั่นเพิ่มได้นะครับก็เป็นประมาณนี้แล้วก็หั่นแล้วก็ เก็บใส่ภาชนะไว้เดี๋ยวไป เดี๋ยวผมหั่นให้เสร็จก่อนก็แล้วกันนะครับหั่นให้เสร็จก่อนครับไปดูขั้นตอนการทำอีกทีนะครับ ดูขั้นตอนก่อนนะ ก็หั่นไปเรื่อยๆนะครับ หั่นจนหมด ตัวนี้ก็ใช้ได้นานเลยถ้าทำเสร็จนะครับ ทำเสร็จก็ใช้ได้นานนะครับ ใช้จนลืมเลยนะครับเก็บใส่ตู้เย็นไว้นะครับพอเราทำเสร็จเราก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้ ค่อยๆแบ่งออกไปใช้นะครับค่อยๆแบ่งออกไปใช้ แล้วก็หั่นไป นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เนี่ยเกี่ยวตัวนี้เกี่ยวเบอร์10กำลังดีเลย มันจะนิ่ม แล้วดูเลยเบอร์10พอเราไปตกจีนุเบอร์ 0.8 เราก็หั่นออกอีก ครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมขอหั่นก่อน เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเนาะโอเคครับเดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปเลยนะครับพอหั่นเสร็จนะครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับนี่คือหั่นเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นชิ้นเล็กๆนะครับชิ้นเล็กๆก็ไม่มีอะไรยากนะครับ ก็ใช้หัวเชื้อตัวนี้เทลงไปเลยนะครับ เทลงไปพอประมาณนะครับพอ เทลงไปเลย กะเอาครับเทพอประมาณเพราะมันจะมี ส่วนผสมของหัวเชื้ออะไรต่างๆแล้วนะครับ ปกติแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะไปลดความคาวแล้วก็ดึงดูดปลาดีขึ้นนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูก็เข้าไปย้อนดูได้เดี๋ยวผมวางลิงก์ไว้ให้ครับส่วนต่อมาแล้วครับตัวนี้ผมตัดแล้วเป็น สีผสมอาหารนะครับใส่ลงไปเลย นี่เป็นสีผสมอาหารนะ เพิ่มสีสันหน่อยครับ หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับสีผสมอาหาร นี่ครับใส่ลงไป ใส่ไปซองหนึ่งเลยซองนี้ซองละ4 บาทเองซื้อมา ใส่ลงไปนะครับนี่นะครับดูนะครับ นี่เป็นไง เขียวปีดเลยทีนี้ ไงครับ นี่ ดูหน้าตา นี่ เขียวหยกเลย ผมคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ นี่เป็นไง เขียวดีไหมครับ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน แค่นี้ก็ พร้อมใช้แล้ว สีเยอะไปนะครับพอดีใส่นิดนึงก็ได้ นี่สีน่าจะเยอะไปครับน่าจะเขียวเข้มเลย ครับ แค่นี้ก็พร้อมใช้แล้วครับเนี่ย นี่นะครับ นี่เราก็ นำไปตกปลาได้เลยนะครับหรือไม่ต้องใส่สีก็ได้ครับแล้วแต่ชอบ เราก็จะใส่ หาภาชนะมาใส่ หรือว่าใส่ถุงไว้ก็ได้หรือว่า หาภาชนะมาใส่แล้วก็ เก็บไว้ในตู้เย็นนะครับ แล้วค่อยนำแบ่งออกไปตก นี่ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ นี่ แล้วเราตกแล้วก็แบ่งออกไปนะครับ นี่ก็เป็นแบบนี้เลย นะครับ ก็เสร็จแล้วเป็นอันเสร็จนะครับนี่ ง่ายๆนะครับเก็บใส่ตู้เย็นไว้ โอเคครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็เสร็จลงไปแล้วครับนี่มันหมู ตัวนี้สูตรเขียวมรกตนะครับของ แม็กไทยแลนด์ ครับ นี่ลองนำไปใช้ดูนะครับ ใส่สีเยอะไปหน่อยพอดีใส่สักนิดนึงก็พอครับก็ไม่รู้ว่าจะเอาไป ใช้อะไรนะครับก็นานๆใช้ทีก็เลยใส่ลงไปหมดเลย เขียวเข้มเลยเขียวติดมือเลยนะครับเดี๋ยวเขียวมรกตนะครับเดี๋ยวรอดูผลงานนะครับคลิปต่อไปนะครับ ส่วนหัวเชื้อตัวนี้ใครยังไม่ได้ดูวิธีทำนะครับ ก็เดี๋ยวผมวางลิงก์ไว้ให้ในคำอธิบายนะครับหรือว่าเข้าไปย้อนดูได้เดี๋ยวผมวางลิงก์ไว้ให้ถึงจะง่ายนะครับไปย้อนดูเดี๋ยวมัน เข้าไปหลายคลิป ทำไว้พักหนึ่งแล้วนะครับ เราก็ใส่ตู้เย็นไว้นะครับ เวลาไปใช้แล้วก็ค่อยแบ่งออกไป ตัวนี้ลงทุนแค่ประมาณ10 บาทเองนะครับ แต่ไม่รวมหัวเชื้อตัวนี้นะตัวนี้ผมทำไว้นานแล้ว มันหมูเนี่ยผมซื้อมา6 บาทในไทยฟู้ดแล้วก็ สีผสมอาหารนะครับสีผสมอาหาร ครับ4 บาทนะชุดนี้10 บาทนะครับ ใช้จนลืมเลยใช้ทั้งปีเลยนะครับแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ค่อยๆแบ่งออกไปนะครับ ใช้ได้นานนะครับเก็บไว้ใส่ตู้เย็นไว้เลยนะครับคลิปนี้ได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็ ฝากท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่องเล็กช่องนี้ด้วยครับก็จะพยายามหาสาระดีๆหมายดีๆสูตรเหยื่อดีๆมาฝากกันเรื่อยๆนะครับไม่มีการกักไม่มีการหวงนะครับมีแต่การแบ่งปันนะครับช่องนี้ หมายพิกัดหมาย ผมก็จะมีให้ทุกคลิปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหมายธรรมชาติหรือว่าหมายบ่อเหมานะครับ หรือว่าเป็นหมายเก่าๆผมก็จะไปอัปเดตให้ตรงไหนมันกินไม่กินไม่เข้าไม่เข้านะครับ ผมก็จะมีได้บ้างไม่ได้บ้างก็ปะปนกันไปนะครับ เป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่ส่วนมากจะได้นะครับ <laughs> นะครับก็ประมาณนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับลองเอาไปทำใช้ดูนะครับเป็นปลา ตะเพียน ปลา กระมังพวกสายขาวนี่ชอบมากนวลจันทร์ยี่สกนะครับกินหมดนะครับ ที่สำคัญคือผมจะใช้มันหมูที่มันนิ่มนะครับมันหมูที่มันนิ่มผมทดลองแล้วตัวแข็งกับตัวนิ่มตัวนิ่มจะ ติดดีกว่านะเปอร์เซ็นต์เกียรติดดีกว่านะครับคือมันเวลามันดูดแล้วมันไม่พ่นออกมันไม่ระแวง ถ้าตัวแข็งผมสันนิษฐานว่าเวลามันแข็งอ่ะเวลามันดูดเข้าไปมันอาจจะพ่นออกมาได้นะครับแต่ตัวเนี้ย ติดแล้วติดเลยนะครับดูดแล้วติดแล้วติดเลยนะครับ คือเขียวมรกตของแม็กไทยแลนด์นะครับเดี๋ยวรอดูผลงานคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวจะไปตกหมายธรรมชาติหรือว่าบ่อเหมาก็รอลุ้นกันเลยครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ ก็ล่ำลากันไปแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับผมครับ ลาไปขอบคุณครับ ขอท่านอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองตกปลาอย่างมีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับเจอกันคลิปหน้าผมขอบคุณมากครับ แล้ว